เด้อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายบ้านเฮาสู้ขู่สู้คนมาพอกับสาวตายคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าวันนี้สาวตายพาพี่พาน้องเฮาไปกินนี่เลยพี่น้องจ้าตำถั่วหมูกรอบพี่น้องจ้า สูตรกรอบนอกนุ่มในเนาะ ไม่ต้องต้มไม่ต้องตากแดดไม่ต้องทอดจ้าพี่น้อง แบบกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ กินปันได้กับอ้วนพี่น้อง อืม แบบละลายในปาก มื้อนี้สไตล์ขอโทษขออภัยเด้อสิเสียงดังข้างบ้านเพิ่นแหน่เพราะว่า ถ่ายข้างในบ่ได้มันมืดแหม ไฟสไตล์เสีย อืม จะแม่นได้ของใหม่ตอนรับปีใหม่ซะ <laughs> อืม แซ่บ อืมปลาแดกตอนหนุ่ม <laughs> แซ่บโพดโพ อืม เหลือใจขนมจีนไหมพี่น้อง เส้นยาวยาว เป็นจังไดบุบัดเนี่ย ว่ามันเส้นอุด้ง อืม ตอนนี้มันหาโมงครึ่งแล้วเด้อพี่น้องจ๋าอืม หาโมงสิหกโมงยังแกงจังปังอยู่ คิมมี่น้อยนอนพี่น้อง อืม หอมเลย หอมผักชีไปเรื่อย อืม โอเคเลยเนาะ เส้นใหญ่ก็แซ่บอยู่ ปลาแดก กินเบิดโตนี่ก็โพดโพแล้วพี่น้องจ้า อืม อืม แมงวันกับพองฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ห้าโมงครึ่งยังฮ้อนอยู่ อืม แซ่บ อืม ปลาแดก บ่เค็มเด้มันนงแซ่บนัวแหม ผัก บ่แม่นว่าบ่ได้ไปตลาดเด้พี่น้องมื้อเช้าไปตลาดอืม บ่ได้หยังมาเพราะว่าเขาปิด ไปบ่ถึกมื้อถึกเว็น อืม ทั้งปิดทั้งพองฮ้อนฮ้อนย่างบ่ไหว โอ๊ย บ่ไหวแล้วว่ะสไตล์ พาเด็กน้อยกลับมาบ่ได้หยัง หืม เข้าท่า เข้าท่าแล้ว อืม ปกติบ่กินค่อยกินน้ำเย็น ถ้ามื้อนี้ขอกินเด้อ อู้ฮ้อนแฮง ฮ้อนตับแตกฮ้อนบ่บ่ฮ้อนอันคือบ้านเราเด้อพี่น้องจ๋า บ้านเรามันฮ้อนเหงื่อออกเนาะอยู่นี่ฮ้อนแบบโอ้โห ฮ้อนแบบ แห้งๆอ่ะแบบ ไหม้ผิวไปเลยอ่ะบ่มีเหงื่อออก เฮ้ย ฮ้อนแบบนี้ก็บ่เอาแล้ว ฮ้อนโพดโพ ผักซีเบิดเลย อืม อืม อะไรลูก กินหมูกรอบไหม โซอีเพิ่งว่ายน้ำมา น้องๆแล้วเพิ่นไปว่ายน้ำ อืม ค่ะ เป็นอะไรลูก อ๋อมาให้มันมีดูสิลูก อืม ให้มันมีจุ๊บจุ๊บไหม จุ๊บจุ๊บตีนไหมเจ็บตีน ให้จุ๊บไหมล่ะ โอ้ยจะให้มันไม่จุ๊บตีนเหรอเอายกตีนขึ้นมา
Right in the middle of my
เอายกตีนขึ้นมาอ๋อ Better
It's like, it's like dangerous like that.
จั่งซี้ล่ะพี่น้องจะเก็บบ่เก็บ อย่าให้แม่เอาใจซื่อๆ อุ้ยเส้น <laughs> มันมึนตุรวยตุรวยแท้ <laughs> ห่วย สวัสดีหรือยัง อืม
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมสวัสดีนะคะ เราคนไทยนะ วีไทยพีโพ อืม ขนมจีนอ่ะ มากินขนมจีน ใส่มือดอกพี่น้องจ้ะ ใส่ ตะเกียบมันละมึนตุยรวยตุยรวย มันขนมจีนมันมึนไง อืม อืม โอ้ยเกือบลืมพี่น้องจ้ะ สาวตามีข่าวดีมาบอกตัวเมื่อเนี่ยอืม ได้มือเมื่อแล้ว ได้ของขวัญวันคริสต์มาสอีกอย่างหนึ่ง ตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยค่ะ อืม ดีใจเงาเงา บ่ได้เมื่อ บ้านเฮาสองปีแล้วพี่น้อง อืม อยากเมื่อ ขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดแม่ซะละ บอกมา ก็สิน้ำตาไหลโอ๊ย มาด่ามาเองจะตายเออ <laughs> หาเลย เอาไว้ มันเผ็ดซื่อๆดอกพี่น้องสิให้อะ สิได้หายาตำถั่วเผ็ด <laughs> อยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาดอกพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยู่เมืองไทยโชคดีแล้ว อืม เกิดเป็นคนไทย จงภูมิใจใน ชาติตัวเอง ไปอยู่ไสบ่สุขใจส่ำอยู่บ้านเราดอกพี่น้องเอ้ยอืมบอกซ้ำซื่อโลดอืมคันสิตายก็ขอไปตายบ้านเราแหน่เด้อ <laughs> สาวตายก็กินจุ๊บกินจิ๊บเบิดมื้ออืมอืมสิได้พอแล้วเด้อพี่น้องจ๋าข้างข้างบ้านเนาะโทษเพิ่นบ่ได้เพิ่นมาเล่นก่อน <laughs> ก่อนเราจะมาถ่ายวิดีโอในบ้านมันมืดเว้ยถ้าพ้อกันบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งบ้านสวนสาวตาไปเฮ็ดบ้านสวนไว้ให้แม่อยู่ เมืองนี่ล่ะไปเฮ็ดไว้อยู่อั่นอุดรอำเภอสังคอมเด้อพี่น้องเด้ออืมพี่น้องถามตาพี่น้องถามสาวตายเข้ามาหลายคนเนาะอืมอยู่อำเภอใดอ๋ออืมหมูกรอบขนาดถึกน้ำตำบักหุ่งก็ยังกรอบเลยพี่น้องนะอืม ปีใหม่ จะเฮ็ดไปให้เพิ่น บ่ทันได้เฮ็ดขายดอกแต่ว่า ให้ในเพิ่นซื่อๆนี่ล่ะ <laughs> ถูกชะตา อืม แล้วเพิ่นก็จ่ายเงินให้แล้ววะ ก็บ่แม่นว่า เห็นแก่เงินเด้จั่งค่อยเฮ็ดให้ อืมบ่แม่น เงินน่ะสำคัญก็แม่นแต่ว่า มันบ่ได้สำคัญที่สุดสำหรับสาวใต้เด้อเงินอืม เงินนี่ซื้อผู้นี้บ่ได้ ซื้อบ่ได้ จิตใจอย่างเดียวพี่น้อง อีหลี <laughs> อืม อืม ไปแล้วพี่น้องถ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดซุผู้ซุคน